สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อึ้งดวงใบเตย ดีเจแมน เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ลากยาวถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมากมายสำหรับกรณีที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดไต่สวนคำร้องปล่อยชั่วคราวของนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือทวีสิน หรือใบเตย อดีตนักร้องนักแสดงชื่อดังอายุ สามสิบห้า ปี จำเลยที่ สาม คดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ที่นายชาญวิทย์ทวีสินหรือลูกน้องชาย และนายอมรกุศลทนายความของนางสาวสุธีวรรณหรือใบเตย ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้านบาท ขอความเป็นธรรมต่อศาลเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นครั้งที่ สาม ในการยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ภายหลังศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวสุธีวรรณหรือใบเตย โดยการกำหนดวงเงิน ห้า ล้านบาท พร้อมกำหนดเงื่อนไขใส่กำไล อี เอ็ม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ย้อนคำทำนายของซินแสเข่ง ชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงเจาะลึกชะตาใบเตยดีเจแมนกับมรสุมชีวิตช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นปีที่มีผลกระทบต่อดวงชะตาของใบเตย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องระวังและหลีกเลี่ยง มีการเล่าว่าใบเตยเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นปีที่มีผลกระทบกับตนเอง ก่อให้เกิดการให้ร้ายขัดแย้ง ไม่ไว้วางใจเป็นศัตรู ตกเกณฑ์คดีความประกอบกับในดวงชะตาของใบเตยเป็นผู้หญิงใจใหญ่ ไม่ยอมคนใจอ่อนใจดี เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตน แต่มักจะใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่รักครอบครัว ห่วงใยครอบครัวในดวงชะตานั้นก็จะมีผลกระทบขัดแย้งในตนเองก่อให้เกิดความสับสนไม่เข้าใจ สมองคิดอย่างใจคิดอีกอย่าง ความคิดความอ่านสวนทางกัน และมีดวงชะตาที่มีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่จะต้องระมัดระวังให้มาก ด้านดีเจแมนเกิดวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นปีที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นและมักจะถูกเอาเปรียบ แต่เป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่รักครอบครัว ห่วงใยครอบครัว ในดวงชะตานั้นพื้นฐานดวง มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือ มีดวงอุปถัมภ์และสนับสนุนเป็นคนที่รู้จักปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้จึงถือว่าเป็นปีเสริม ปีที่เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมให้ได้รับการช่วยเหลือนั่นเอง ทั้งนี้ถ้าเปรียบดวงชะตาแล้ว ดวงชะตาระหว่างของใบเตยมีผลเป็นลบในเรื่องคดีความมากกว่าที่มีโอกาสก่อให้เกิดเหตุคดีความเกิดขึ้น ส่วนของดีเจแมนจึงเหมือนกับเป็นการพลอยติดร่างแหในช่วงรอบปีให้มีคดีความด้วยกัน และมีผลกระทบด้วยกัน แต่ถ้าวิเคราะห์ในดวงชะตาของดีเจแมนมีโอกาสโชคช่วยที่จะหลุดรอดพ้นจากคดีความได้ง่ายกว่าของใบเตย ซึ่งมีผลเป็นลบทั้งดวงชะตาของตนเอง และปีที่มีผลประทะก่อให้เกิดคดีความเกิดขึ้นและมีผลต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็ยังคงต้องเตือนดีเจแมนว่าให้ระวังที่อาจจะมีผลกระทบรุนแรงก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพราก เป็นมรสุมชีวิตที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากรู้จักระวังไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อาจมีผลกระทบเบาบางลงไปบ้างเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ